สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชรการขำชื่อเล่นชื่อว่าเก้า วันนี้จะมาสืบเสาะเรื่องไข่เป็ดกับไข่ไก่นะคะ ไข่เป็ดกับไข่ไก่แตกต่างกันอย่างไร รู้ไหมคะเพื่อนๆว่าไข่เป็ดกับไข่ไก่แตกต่างกันอย่างไร ไข่ไก่มีสีน้ำตาล ไข่เป็ดนะคะ จะมีสีขาวนะคะ เรามาดูรูปร่างของไข่เป็ดกับไข่ไก่กันนะคะ ไข่ไก่จะเป็นวงรีนะคะ ไข่เป็ดก็เหมือนกันนะคะ จะเป็นวงรีนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่า ไข่เป็ดกับไข่ไก่นะคะ ถ้าเราปอกออกมา จะเป็นสีอะไรคะ เพื่อนๆคะ ดูตรงนี้นะคะ มันจะมีสีเข้มใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้มันจะไม่มีใช่ไหมคะ เราจะมาปอกดูกันนะคะ เราดูด้านนอกของไข่ไปแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาดูด้านในของไข่กันค่ะ เริ่มจากไข่ไก่กันเลยค่ะ นี่นะคะคือไข่ไก่ค่ะ เราจะเอาจานมาก่อนนะคะ จานแรกนะคะคือไข่ไก่ค่ะ
ปอกแรง
นี่นะคะคือไข่ไก่ค่ะ จะมีสีเหลืองแบบอ่อนๆนะคะ แล้วก็ผสมกับสีขาวนะคะ อันนี้จะเป็นไข่แดงนะคะ จะมีสีส้ม สีอ่อนๆอยู่ด้านล่างนะคะ มาดูไข่เป็ดกันเลยค่ะ ไข่เป็ดนี่นะคะคือไข่เป็ดค่ะ รูปร่างมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มาลองดูด้านในกันเลยค่ะ แค่นี้ โอ้ ดีอยู่ ใส่ไปแล้ว แต่ก็ยังได้ โอ้โห เต็มเลย
ค่อยๆลูก ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเทค่ะ
ไม่
ค่อยๆค่ะ ค่อยๆวางค่ะ โอเค โอเค สวยมาก โอเค
เปลือกไข่เข้าไป
โอเค โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
นี่นะคะ จะเป็นรูปร่างไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดนะคะ ด้านในจะใหญ่กว่าไข่ไก่นะคะ ไข่แดงจะใหญ่กว่าไข่ไก่นะคะ น้ำของไข่เป็ดนะคะ จะเป็นสีขาวล้วนเลยนะคะ มันจะแบบแตกต่างกันค่ะ ไข่เป็ดจะน้อยกว่าไข่ไก่ โอ้ไข่ มารู้กันนะคะ ไข่ไก่อาจจะเหมือนข้างนอกอาจจะเหมือนเป็นสีเหลืองนะคะ แต่จริงๆเป็นสีขาวนะคะ ไข่เป็ดจะเป็นทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะ ว่าไข่เป็ดเป็นสีขาวนะคะ เรามารู้กันเลยค่ะ ว่าไข่เป็ดกับไข่ไก่จะแตกต่างกันอย่างไร ไข่ไก่เล็กกว่าไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดจะใหญ่กว่าไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่เกิดมาจากไข่ ไข่ไก่เกิดมาจากไก่นะคะ ไข่เป็ดนะคะ เกิดมาจากแม่เป็ดนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาดูประโยชน์ของไข่เป็ดและไข่ไก่กันนะคะ ไข่เป็ดจะมีโปรตีนมากกว่าไข่ไก่นะคะ และสามารถให้ภูมิป้องกันเราได้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากแข็งแรง กินไข่ไก่และไข่เป็ดเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย